หนองทุ่งมนอยู่เจริญศิลป์มาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับหนองบักใหญ่ครับเป็นที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับงามๆเอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่ครับสวยงามนะครับเอาให้พี่น้องเบิ่งได้เห็นนำกันความสวยงามของครับ ทุ่งหนองมนเพิ่นว่า น้ำใสสะอาดครับให้พี่น้องเบิ่งโอ้น้ำใสใสอีหลีครับใสสวยงามนี่ครับน้ำใสทุ่งกว้างนะครับน้ำใสอีหลีครับ สาหร่ายกระเต็มเนี่ยครับเอาให้พี่น้องเบิงเนี่ยครับน้ำใสๆ เบิงได้แล้วครับน้ำใสแห้งครับพุ่นนะ แนมเห็นสาหร่ายอยู่ใต้น้ำเลยนะครับ สวยๆงามๆเอาให้พี่น้องเบิงพุ่นนะครับกว้างใหญ่ สวยๆงามๆครับให้พี่น้องเบิงสวยๆงามๆจุดเช็คอินละครับหมองนี้ครับเนี่ยครับ สวยงามครับโอ้กว้างครับ ดอกไม้ประดับ สวยๆงามๆครับ เป็นชานเข้าไป เนี่ยครับเข้าไปนั่งเล่นไปเซลฟี่ได้ครับเนี่ยครับ งาม โอ้ยน้ำขึ้นใสครับแต่ไม่เห็นหอดปลาครับพี่น้องคุณนะปลาปลาปลาลอยไปแล้วครับตัวบางไงนะครับโอ้ขึ้นใสคักแท้ นะครับสงสัยก็ไว้ให้เด็กน้อยอาบน้ำเล่นบ่นี่ นะครับพุ่นนะครับปลาน่ะปลาสูตรนั่นแหละลอยอยู่นะครับใสๆ คิดว่าปลาสูตรเหรอครับน่ะ โอ้สวยงามครับ เอาพี่น้องเบิ่งเด้อครับนำกัน ทุ่ง ทุ่งหนองมนบ่ครับเนี่ย ปู๊มีเกาะอยู่ทั้งพุ่นอีกหลายฝั่งครับ เอาไว้ให้ คนพักผ่อนหย่อนใจมีคนมานั่งกินนั่งเล่นนำกันหลายครับ แต่ว่าน้ำใสสะอาดครับ ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องที่เข้ามารับชม นะครับ เอาบรรยากาศมาให้เบิงอยู่อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับผม ดอกไม้ก็งาม โอ้ สวยงาม สวยงามกะซ่านี่ ขอบคุณครับ